ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูกวางค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี นักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักของครูกวางทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูกวางในห้องเรียนออนไลน์นี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูกวางก็จะมาต่อ จากคลิปเดิมนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ก็คือสระอะไรคะ สระไอไม้มาลัยใช่ไหมคะ วันนี้ครูกวางก็จะมาต่อนะคะ จะให้นักเรียนมาฝึกฝนมาอ่านนะคะคำที่ผสมด้วย สระอะไรคะ สระไอไม้มาลัยนะคะ ให้อ่านเยอะๆนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้อ่านแบบคล่องๆไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมที่ครูกวางเตรียมไว้ให้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นตัวชี้วัดนะคะ ที่เราจะต้องรู้นะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ครูมีเกม ทายคำจากภาพนะคะ มาดูนะคะ 1 จากภาพคืออะไรคะ มีรูปเสือก็คือพยัญชนะอะไรคะ ติ๊กตอก สอเสือ สระไอไม้มาลาย ลองสะกดสิคะ สอ ไอใส นะคะ เฉลยมาแล้ว ต่อไปคำต่อไป เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นรูปเด็กแสดงว่าเป็นพยัญชนะดอเด็กใช่ไหมคะ แล้วก็มีสระอายไม้มาลายด้วย เห็นไหมลองสิคะ ลองประสมกันสิคะ ดอไอได แล้วก็มี วรรณยุกต์ด้วยนะคะ ไม้โทใช่ไหมคะ อ่ะ ลองสะกด อ่ะ มาแล้ว เฉลยมาแล้ว ดอไอได ไดโท ได้นะคะ ต่อไป เป็นรูปฝา แสดงว่าเป็นพยัญชนะอะไรคะ ฟอฝาใช่ไหม ลองผสมสระไอดูสิ อะไรคะ คืออะไร เฉลยมาหรือยัง ลองสะกดดูนะคะ ฟอไอ ไฟ นะคะ ไฟ ต่อไป คำต่อไปจะเป็นคำอะไรนะ มีรูปฟัน แสดงว่าเป็นพยัญชนะอะไรคะ เดี๋ยวครูจะไม่บอกให้แล้วนะ พยัญชนะอะไร ฟอฟัน ใช่ไหมคะ ผสม ด้วยสระไอ นักเรียนลองสะกดดู ฟออะไรคะ เฉลยยังไม่มาเร็วเร็วเร็ว ฟอ ไอ ไฟ เห็นไหมคะ ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปนะคะ รูปอะไรเอ่ย รูปถุงนะคะ แสดงว่าต้องเป็นพยัญชนะอะไรคะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ถอถุง ผสมด้วยสระไอไม้มลายเหมือนเดิม จะอ่านว่าอะไรนะ อ่านว่าอะไรคะ ดูเฉลยกัน ไถใช่ไหมคะ ถอไอ ไถ นะคะ ต่อไป คำต่อไป ค่ะ รูปนี้ จะเป็นพยัญชนะอะไรนะ พยัญชนะอะไรนะคะ บางคนรู้แล้วนะคะ อใช่ไหมคะ อใช่ไหม ออ่างใช่ไหมคะ แล้วผสมกับสระไอไม้มลาย ก็จะอ่านเป็นคำว่า ไอ ไอ นะคะ เสียงสั้นๆนะ ไอ นะคะ อไอ ไอ ต่อไป คำต่อไปเลย คำต่อไป ดูรูป แล้วก็ ดูนะคะว่ามันเป็นพยัญชนะอะไร แล้วก็เอามาผสมกับ สระไอไม้มลายของเรา แล้วก็จะได้มาเป็นคำ นะคะ อ่านได้หรือยัง ผสมได้หรือยัง นี่มาแล้วเฉลยมาแล้ว ไหนะคะ รูปนี้เป็นหอหีบใช่ไหมคะ หอไอ ไห นะคะ ต่อไป รูปอะไรคะ รูปปลานะคะ ก็เป็น ปอปลานั่นเองใช่ไหมคะ แล้วก็ผสมกับสระไอ คิดเลยค่ะ คิดไว้เลยว่าจะเป็นคำอะไร คำว่าอะไร ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก จะหมดเวลาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเฉลย ไป นะคะ ปอไอ ไป นะคะ คำต่อไป โอ้โห อันนี้รูปอะไรคะเนี่ย น่ะ มี วรรณยุกต์อยู่ข้างบนด้วยนะคะ มีไม้เอกอยู่ข้างบนด้วย รูปอะไรเอ่ย รูปเรือก็ต้องเป็นรอเรือใช่ไหม ผสมเลยค่ะ ผสมสระ แล้วก็วรรณยุกต์ จะอ่านว่าอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไร่นะคะ รอไอไร ไรเอก ไร่ นั่นเอง ต่อไปนะคะ คำต่อไป มีวรรณยุกต์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นวรรณยุกต์ไม้โทใช่ไหมคะ รูปอะไรคะ รูปไข่ แสดงว่าเป็นขอไข่ใช่ไหมคะ ลองผสมดูสิคะ จะอ่านว่าอะไรนะ อ่านว่าอะไร รอดูเฉลยก่อน ให้นักเรียนผสมก่อน ขอไอไขไขโท ไข่นะคะ สนุกไหมคะ ง่ายนิดเดียวเห็นไหม ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาอ่านผสมคำสระไอไม้มลายที่มี2พยางค์บ้างนะคะ เอามาแล้ว ลำไยอ่านว่า ลออำลำ ยอไอไย นี่คือลำไยนะคะ ต่อไป อะไร อ่านว่า ออะอะ รอไอไร อะไร นะคะ ต่อไป ทำไม อ่านว่า ทออำทำ มอไอไม ทำไม ไวไฟ อ่านว่า วอไอไว ฟอไอไฟ ไวไฟ นะคะ ต่อไป เฉไฉ อ่านว่า ฉอเอเฉ ฉอไอไฉ เฉไฉ นะคะ ต่อไปไถนา ถอ อ่านว่า ถอไอไถ นออานา นะคะ ไถนา หาไฝ อ่านว่า หออาหา ฝอไอไฝ หาไฝ นะคะ ต่อไป ไวไว อ่านว่า วอไอไว วอไอไว ไวไว ค่ะ หมดแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการบ้านแบบฝึกหัดของพวกเรานะคะ จะเป็นการคัดนะคะ การคัดคำที่ครูเอามาให้นะคะ มีทั้ง1พยางค์และก็2พยางค์นะคะ คำที่ผสมสระไอเนี่ยเห็นไหมคะ คำแรกอ่านว่าอะไรคะ ใย นะคะ ต่อไปไร ต่อไปไล ไว ใส ไห ไอ อันนี้คือ1พยางค์นะคะ ต่อไป2พยางค์บ้าง ไถนา มะไฟ เรไร เฉไฉ นะคะ นักเรียนคัดนะคะ คัดให้สวยๆนะคะ และก็อ่านด้วยนะคะ อ่านเยอะๆนะคะ ทบทวนบทเรียนนะคะ จากคลิปวิดีโอที่ครูเคยสอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง สวมใส่แมส ล้างมือบ่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังมีโรคระบาดโควิดอยู่ใช่ไหมคะ ละเลยไม่ได้นะคะ เรื่องนี้นะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆ วันนี้นะคะ ครูก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ